สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันในวันที่สิบหกเนาะตอนเช้า <coughs> แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็ทุกวันที่ทุกคน มีความหวังเนาะไม่ว่าใครก็เหมือนกันหมดนะคะ วันนี้ก็ท่านไหนที่ ได้เข้ามาชมแล้วก็ขอให้ มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ <coughs> ส่วนวันนี้เองก็แอดจะมาฝากตัวเลข <coughs> มาฝากเลขธูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลขงวดครั้งสุดท้ายเพราะงวดที่แล้วเลขธูปไม่ชัดนะคะ เป็นแปด หกหกนะคะ แต่เลขหกหายนะคะ วันนี้ก็จะลองจุดธูป ขออีกสักครั้งนะคะ ว่าตรงเลขกับเลขธูปของ วันที่ทำบุญหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลข เกี่ยวกับของทางช่องเลยนะคะ อันนี้ของ ตัวเลขกับ ทางช่องนะคะ เลขของ อายุของน้องที่เสียนะคะ ก็อายุสี่เก้าเนาะ เกิดวันที่แปดมกราคมสองห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดก็ออกลาวไปแล้วนะคะ ก็ บ้านเลขที่ หนึ่ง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 ก็ออกไปแล้วเนาะ ลาวก็ออกหนึ่งหนึ่งหกเนาะแอดซื้อหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ ตัวเลขของน้องในนี้นะคะ คือออกฮานอยออกลาวหมดเลยนะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถ เคลื่อนศพก็ออกนะคะแอดก็ไม่ได้เขียนเนาะ ทะเบียนรถ ตัวเลขก็จะเยอะนะคะ แต่เราก็ตัดออก ตัดออกตัวที่ออกเลยนะคะ แต่ก็ให้ดูเฉยๆเนาะ ว่าของทางช่องมีอะไรมั่งนะคะ โอ้เดี๋ยวให้ดูตัวเลขของเลขธูปก่อนนะคะ เดี๋ยวเลขธูปจะหักก่อนเนาะแต่ก่อนนะคะ เลขธูปสามหนึ่งนะคะสามหนึ่ง ตัวที่สามยังไม่แน่ใจว่าเป็นหนึ่งเจ็ดหรือเปล่านะคะ ซึ่งเลขอั้นก็จ่ายครึ่งก็เยอะนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนได้บ้างนะคะ แต่สี่เก้าก็ซื้อ เบอร์ไว้แล้วค่ะ รวมทั้งเก้าหนึ่งแอดก็ซื้อหมดแล้วนะคะ แต่หนึ่งเจ็ดยังไม่ได้ซื้อนะคะ ยังเหลือเก้าหนึ่งกับสี่เก้าที่ยังไม่ออกเนาะ ส่วนสามสามออกไปแล้วนะคะ ทั้งนอยทั้งหวยลาวล่าสุดเนาะ เก้าหนึ่งน้อยก็ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูตัวเลขทะเบียนรถอีกครั้งนะคะ ของแฟนฝันนะคะ ซึ่ง ก็ซื้อซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ เล็กๆน้อยๆของปู่เทพโค้งสุดท้ายค่ะ เน้นที่หนึ่งเก้าสองเก้าสองรองห้าเจ็ด กับหนึ่งแปดนะคะ ให้ต่องวดเจ็ดห้าห้าเจ็ดค่ะ ปู่เทพปล่อยโค้งสุดท้ายหนึ่งเก้าสองเน้นที่เก้าสองค่ะ อืมสายจะเป็นเลขเจ็ดนะคะเนาะ โอ้สามหนึ่งเจ็ด หาซื้อได้ไหมเนาะ ไม่คิดว่าหนึ่งเจ็ดจะเป็นเลขที่จ่ายครึ่งนะคะ ของแม่ครูปู่ดำค่ะ ของแม่ครูปู่ดำนะคะงวดแล้วเข้าที่สามห้าเลข ผู้เฒ่าบอกเนาะมางวดนี้คนแก่ บอกให้ซื้อศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะและก็ศูนย์ห้าค่ะ เลขของปู่ดำหนึ่งเจ็ดหกสามวงกลมที่เจ็ดเก้าสามเลขสองตัวแปดห้าเน้นที่เก้าศูนย์ค่ะเลขภูมิโบสถ์ เก้าห้าศูนย์เก้าหนึ่งห้า เจ็ดห้าและหนึ่งหกเลขภูมิโบสถ์สามารถเอาไปออมสินหรือ ธกสได้นะคะของ เลขแม่ครูปู่ดำเนาะ ตัวเลขชัดเจนนะคะเลขทูปค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ สามหนึ่งเจ็ด อืม ชัดเจนมากค่ะหนึ่งเจ็ดก็ได้ซื้อเบอร์ไว้แล้วเนาะ ต่อไปค่ะอาจารย์ป้อมนะคะโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายให้เจ็ดเก้าศูนย์นะคะก็ยังอยู่ที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนเดิมเนาะสองตัวแปดศูนย์ค่ะ ต่ออาจารย์ป้อมค่ะ หลักกิโลเนาะ อาจารย์ป้อมหลักกิโลของพี่ฟ้าฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วหลุดน้องงวดนี้ฝันได้ห้าศูนย์เก้ากับ หกเก้าสองและหนึ่งสองค่ะเลขเซมซี <coughs> โทษค่ะ เลขเซมซีกับเลขฝันก็ตรงกันเนาะ ก็ติดตามช่องพี่ฟ้าได้ค่ะรายละเอียดได้เนาะ ชื่นชอบชุดไหนก็ตามนะคะของเจ้าไหนก็ตามได้เลยนะคะส่วนตัว เราก็ ซื้อเลขของเรานะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะเลขทูปโค้งสุดท้ายเนาะของวันที่สิบหกเคยแตกสามตัวมาแล้วนะคะ สามตัวแตกและสองตัวตรงๆก็มาแล้วนะคะงวดนี้นะคะ ขอ จากทูปไอ้ไข่นะคะสามหนึ่งเจ็ดค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกนะคะ เอฟเองก็ ที่แน่ๆก็มั่นใจทะเบียนรถเนาะ มั่นใจทะเบียนรถแล้วก็เลขธูปของเอสที่ทำวันที่ทำบุญก็สี่ สองสองนะคะ สองสี่สี่ค่ะขอโทษค่ะพูดผิดนะคะเลขธูปเนาะ ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ <coughs> งวดนี้ตัวเลขเยอะนะคะไม่มีเลขที่มั่นใจซื้อด้วยนะคะ เลขธูปที่ไปทำบุญไหว้พระขอครั้งแรกเนาะจากองค์ปู่พญานาคได้ สองสี่สี่ค่ะ ได้ลอตเตอรี่สองใบนะคะ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่เลยค่ะ แต่ทะเบียนรถหาไม่ได้เลยนะคะทะเบียนรถหาไม่ได้เลย นี่นะคะ สองสองสี่สี่นะคะ สามห้าสองสองสี่สี่นะคะ ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ